สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือสองนะครับ เครื่องนี้จะเป็น Power Amp มือสองนะครับ เป็นของยี่ห้อ M-Tech นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะ ก็วัตต์ในเครื่องประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะครับ เอาไว้ขับพวกกลางแหลม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ สอง ดอกถึง สี่ ดอกกำลังพอดีพอดีเลย เสียงชัดเสียงใสดีนะครับตัวนี้ กล่องเป็น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ กล่องเป็น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้ว สภาพยังสวยงามดีอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกติหมด ข้างหลังก็จะมีเป็นแจ็ค phone นะครับ ขาเข้า แล้วก็เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ กล้องเห็นไหม เอ็กซ์ แอล อาร์ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Speakon ก็มีที่ต่อสายแบบหมุนนะครับ ก็มีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ ตัวเล็กๆ ราคาเบาๆนะครับ สองพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองที่ โอเค ตามนี้เลย มาลองเสียงกันหน่อย ก็ตัวนี้ใช้ได้ปกติดีนะครับ เน้นไว้ขับพวกกลางแหลมนะครับ พวกกลางแหลม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สองถึงสี่ ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีนะครับ เป็น Facebook Fanpage นะครับ Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรี ตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย รวมส่ง เสียงดีนะครับ สภาพสวย